สามารถแก้ไขอะไรได้เลย คือ เราไม่สามารถจะแก้ไขจะย้ายที่จะเปลี่ยนแปลงรูปทรงอะไรของมันได้เลยนะครับ ได้เลย ดังนั้นผม จะนิยมแบบที่2มากกว่านะครับ นี่ผมก็ลบทิ้งไปก่อน ลองแบบที่2ดูเหมือนกันเลยครับ ก็เข้ามาที่ อันนี้ก่อนนะครับมันก็จะขึ้นให้เรา เลือกว่าจะเอาไฟล์งานตัวไหนผมก็ไฟล์งานเดิมผมต้องการ Object ผมก็ใส่ Object เข้ามา ปึ๊บอันนี้ก็จะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แต่ข้อดีอันนี้คือสามารถแก้ไขได้ นี่นะครับ สามารถย้ายที่ได้ครับเนี่ย สามารถย้ายที่ สามารถ เปลี่ยนรูปทรงอะไรได้ สามารถย่อขยายได้ ต่างจากเมื่อกี้นะครับที่แบบว่า เราทำอะไรไม่ได้เลย นี่นะครับย้ายได้อะไรได้ นะครับ โอเค ลบทิ้งไปนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ Import กับ Export Import คือการที่นำเอาไฟล์ที่ไม่ใช่สกุล Blender นะครับ แต่ยังอยู่ในหมวดหมู่ของ 3D อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเอาเข้าใน Blender ได้เหมือนกัน หลักๆเลยที่ใช้กันนะครับ ก็จะมี 3DS นะครับหรือ 3DS OBJ นะครับ แล้วก็ หลักๆ2ตัวนี้แล้วกันนะครับที่ใช้บ่อยๆที่สุดเลย Import คือการเอา ไฟล์ OBJ หรือ 3DS นะครับที่เป็นสกุลนะครับสกุล 3DS กับสกุล OBJ ต่อมานะครับก็จะเป็นการ export นะครับ export เราสามารถปกติถ้าเราเซฟไฟล์ปกติจะเป็นไฟล์สกุล .blender ใช่ไหมครับแต่เราไม่สามารถเอาไปเปิดโปรแกรมอื่นเช่น Maya 3D Max อะไร 4D ต่างๆได้นะครับเราสามารถ export งานของเราให้เป็น สกุลต่างๆได้นะครับหลักๆก็อย่างที่ผมบอกครับ 3DS OBJ หรือไม่ก็ DAE นะครับ ทั่วไป นะครับ อันนี้ก็ต่อไป ในไฟล์ก็หมด แล้วนะครับที่น่าจะใช้ ตัวก็เป็น add นะครับ add ตัวนี้ คือการ add polygon Mesh ก็คือ Add Polygon ที่เราต้องการนะครับ รูปทรงต่างๆที่ทาง Blender เขากำหนดมาให้นะครับจากนั้นผมก็ add cube นะครับกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมปึ๊บ เข้ามา ทั่วไปนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องมืออะไรให้เลือก อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ศึกษากันทีหลังนะครับ คีย์ลัดก็คือ Shift S Shift A นะครับพูดผิด Shift A นะครับ ก็คือคีย์ลัด เราถ้าเกิดเรากด Add นี่จะช้ากว่า ถ้าเกิดเราถนัดเราก็กด Shift A ปุ๊บก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับ เลือกได้เครื่องมือเครื่องมือเราจะบอกกันใน part ต่อๆไปนะครับ ต่อไปอันนี้ครับ ก็จะเป็นการ render ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็เป็นการ render ภาพ render แบบแอนิเมชันคือ render ภาพเคลื่อนไหว นะครับ ทั่วไปหลักๆก็ใช้สองตัวนี้ก่อนนะครับ คีย์ลัดก็คือ F12 นะครับ แต่อันนี้ผมลบกล้องไปแล้วเดี๋ยวผมใส่กล้องเข้าใหม่ก่อน ผมใส่กล้องเข้ามาใหม่นะ ผมก็กด F12 ปุ๊บ นี่จะเป็นการ render ภาพ ที่ยกเลิกก็กด Escape นะครับ render ภาพ แต่อันนี้เป็น render แบบแอนิเมชันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ เพราะมันจะต้อง render ภาพ 1 ภาพต่อ 1 เฟรมนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดกันในรายละเอียดต่อไปนะครับ ไปก็จะเป็น Windows ผมชอบมากเลย Blender นะครับ ซึ่งจะมีอะไรให้เราเล่นมากมาย ลองเล่นดูครับ อันนี้ก็ ทำให้เป็น Full Screen เหมือนกับเราก็ไม่สามารถใช้โปรแกรมอะไร ได้ กดออกก็ไม่ได้ เราก็มาเลือกกลับแบบทีนึง อันนี้นะครับ หลายโปรแกรมผมไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะครับ อย่างเราทำงานแบบนี้อยากจะแคปภาพส่งอาจารย์ เราไม่ต้องไปกด Print Screen หรือไม่ต้องมีโปรแกรม Print Screen นะครับ เราสามารถไปที่ Windows Save ได้เลยครับ เราก็เลือกที่อันนี้ผมเซฟที่ Desktop ผมลองเซฟดูปุ๊บ ก็มาดู นี่นะครับ นี่ไงก็จะเซฟหน้าโปรแกรมให้เรา อันนี้น่าจะใช้บ่อยครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะมีอะไรอีกไหมที่น่าจะใช้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โหมดต่างๆนะครับ โหมดต่างๆที่ทำ Blender เขากำหนดมาให้ อย่างอันนี้ก็จะเป็น 3D View Full คือจะ เป็น Full Screen ก็ชื่อตรงตัวครับ Animation Composition ค่าเดิมของมัน หรือถ้าเราไม่ถนัดเราก็สามารถ จะ แอดเข้าไปได้นะครับ อย่างผมอาจจะ ไอ้โหมดตรงเนี้ยเขากำหนดให้เพื่อความเร็วของเรา แต่ถ้าเราจะทำเองก็คือมีหลายวิธีครับ สังเกตตรงมุมนี้นะครับ ให้เราเอาลูกศร ให้เราเอาเมาส์นะครับ คลิก ที่มุมนี้ แล้วก็ดึงออกมาเห็นไหมครับ จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมา เราจะเอากี่หน้าต่างก็ได้นะครับ สัก2หน้าต่างผมเอาสัก2หน้าต่าง ละกัน แล้วก็หน้าต่างแรกเนี่ย ผมก็ ปรับได้หลายอย่าง จะเอาเป็นอะไรดี สามารถเลือกได้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น time นี้อาจจะเป็นกราฟ อะไรอย่างนี้นะครับ ช่องนี้ก็อยากจะเป็น Node Editor ช่องนี้อาจจะเป็น Node Editor เป็น Node Editor นะครับ ผมพอใจแล้ว ผมอยากทำอันเนี้ย อยากจะทำหน้าจอเนี้ย แต่ผมรู้หรอกว่าผมทำอะไร แต่อธิบายให้ฟังเฉย ผมชอบหน้าจอเนี้ย ผมจะบันทึกยังไง ก็ไป บวกตรงนี้ครับ ฟึบ แล้วก็ตั้งชื่อ 1 2 3 โอเค ทีนี้ก็จะมา เราจะย้าย ไปหน้าจอไหนๆก็ช่าง พอเรา1 2 3ปุ๊บ นี่ก็จะกลับมาเป็นหน้าจอของเรานะครับ ไม่พอใจแล้วกดลบ นะครับ ปึ้ง กดลบ เราก็เลือกที่ทำเป็นได้กำหนดให้นะครับ นะครับ โอเค เมื่อกี้บอกไปว่ามันดึง เปิดหน้าต่างก็คือการดึงตรงนี้กลับมานะครับ แต่เวลาปิดหน้าต่างนะครับ หลายๆคนอาจจะยัง ใหม่ๆอาจจะปิดลำบากครับ กลายเป็นเปิดขึ้นมาอะไรเงี้ย ซ้อนกันมั่วซั่วหมดนะครับ ที่ปิดก็คือคลิกที่เดิมครับ ให้เราคลิกไปนี้จนกว่าจะขึ้นลูกศร พอขึ้นลูกศรปุ๊บ ให้เราปล่อยเมาส์นะครับ นี่นะครับ ทำนี้ทุกอันเลยนะครับ ปล่อยเมาส์ครับ ปล่อยเมาส์ โอเค ก็จะกลับเป็นหน้าเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ จะมาพูดถึง อันนี้นะครับ เป็นโหมดของ Blender นะครับ ก็จะมีหลายโหมดด้วยกัน Blender Render ธรรมดา Blender Game Cycle Render นะครับ แต่ละโหมดนี้ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็ลองศึกษาดูได้นะครับ แต่หลักๆแล้วผมก็จะใช้ Blender Render กับ Cycle นะครับ เกมผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็หน้าต่างด้านขวามือนี้ โหยก็จะมี เครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับ ของ Blender พูดแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอคอนกล้องนะครับ สามารถปรับ อะไรที่เกี่ยวกับกล้องนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น layer นะครับ layer ของกล้องนะครับ คือเราปรับกล้องนี้ปุ๊บใช่ป่ะเราจะมี layer ของกล้อง ว่าเราจะเลือก render layer ไหน layer ของกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Object นะครับ อันนี้จะเป็น World นะครับ World คือสภาพแวดล้อม ทั้งหมด ประมาณนี้นะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ <laughs> จะพยายามให้อธิบายให้ถูกนะครับ ก็ต่อไปก็ อันนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ เท่าไหร่ข้ามไปก่อนละกัน อันนี้นะครับเป็น Add Modify ใช้บ่อยมาก ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือต่างๆของ Blender นี่นะครับ สนุกของที่สนุกสนุกจะอยู่ในนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ตรง Add Modify ที่เป็นเครื่องมือเราจะใช้บ่อยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กรุ๊ปต่างๆเดี๋ยวเราค่อยรู้ทีหลังแล้วกัน อันนี้นะครับ Material นะครับ Material ของ Blender นะครับ ก็ค่อนข้างจะออกแบบมา ใช้ง่ายเลยทีเดียวไม่ค่อยงงเท่าไหร่นะครับ นี้จะเป็น texture นะครับ ของ Blender นี้จะเป็น particle นะครับ particle ใช้เอฟเฟกไฟเอฟเฟก ดาวกระจายระเบิดอะไรอย่างนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น particle นะครับ แต่ต้องใช้ควบคู่กับนี่นะครับฟิสิกส์ก็จะมีฟิสิกส์ให้เลือก เยอะแยะมากมายนะครับแต่ยังไง สอบถามที่หลังได้นะครับ นี่ยังไม่บอกละเอียดเท่าไหร่ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ สำคัญมากๆ เป็นโหมดต่างๆของ Blender นะครับที่เราใช้ Add มาปกติปกติเนี่ยคือ Object เราจะไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจาก Scale แล้วก็เคลื่อนย้ายมันเฉยๆนะครับ ถ้าเราต้องการจะดัดกล่องสี่เหลี่ยมให้เป็นวงกลมให้เป็นสามเหลี่ยม ให้มันยุบอะไรเงี้ยครับ เราต้องกด นี่นะครับ เลือก edit mode นะครับ ปุ๊บก็จะเป็นจุด ต่างๆนะครับคีย์ลัดก็คือแท็บนะครับ กดแท็บ เพื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆ อย่างเช่น อันนี้ให้โชว์ texture นะครับ นี้โชว์ค่าปกติ ตามที่ใช้ แล้วก็ ผมจะบอกเฉพาะที่ใช้บ่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น layer นะครับ layer ต่างๆเมื่อกี้นี้ layer กล้องใช่ไหมครับ layer กล้องคือ เลือก render เฉพาะ layer ไหน แล้วก็กำหนดเข้าไปนะครับ แต่นี้เป็น layer ของวัตถุของเรา นี้ layer 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับมีทั้งหมด20 layer ก็ลองใช้ดูนะครับ แต่สำหรับแรกๆก็ใช้ก่อน layer หนึ่งนะครับ ข้างล่างอันนี้นะครับ ที่เห็นเป็นขีดๆนี้ก็คือ เป็น time นะครับ ก็คือเวลานั่นเองเอาไว้ animation นะครับอย่างที่ผมคลิก particle เนี่ย ถ้าอยู่นี้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามันเลื่อนมาปุ๊บ particle ก็จะทำการ ออกมา นี่ครับ คีย์ลัดก็คือจะให้ time มันเลื่อนไปข้างหน้า ก็คือกด alternate A นะครับ หยุดก็ alternate A นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละ part นี้ก็ ขอจบเป็นเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ เพิ่งอัดวิดีโอ part นี้เป็น part แรกนะครับ ส่วน part ต่อไปนะครับ ผมจะ พูดถึงวิธีการใช้ งานต่างๆนะครับ อันนี้เราทำความรู้จักกับพวกเครื่องมือพื้นฐานทั่วไปไปแล้วนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ สงสัยอะไร หรือผม พูดผิดตรงไหน ก็สามารถติชมกันได้ที่ Facebook นะครับ Blender 3D Thailand นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งอีเมล ไว้ด้านหลัง โอเคครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ